สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนเอา Robux นะมี Robux ในเกม Roblox นะเดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยขั้นแรกเข้าไป Store นะครับทุกคน แล้วก็ search คำว่า เกมฟรี Robux นะครับทุกคนนี่มันต้องเป็นอันที่มันขึ้นรูป Robux อย่างนี้ได้นะใต้ล่างเนี่ย มันเป็นรูป Robux เนี่ยตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับทุกคนถึงจะได้นะครับ แต่ผมได้เลือกเกมมาได้เลยนะครับทุกคนนี่ก็คือเกมนี้ ไอศครีมนะ นี่และเรากดเข้าไปนะปุ๊บ รอก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันเข้าเสร็จเลยแล้วกัน เอ๊ะเดี๋ยวมาเลยอย่าไปดูกันเข้าเสร็จเลยกันแล้วกันนะ ทุกคนอ๋อไม่ต้องแล้วมาแล้ว รอก่อนรอรอรอ รอรอรอรุอิมิมุอิจิโลรอนาน นะทุกคน <laughs> รอรอรอ รอฉันรอเธออยู่ รอรอรอ รอฉันรอเธออยู่ รอรอรอ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะมาหรือยัง รอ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 ออกมาแล้วให้เรากดสีเหลืองเลยนะครับตรงนี้ตรงนี้ กดเลยปุ๊บ ให้แล้วผมมาเป็นอย่างนี้นะอันนี้ไอ้โมมแบบนี้ก็สามารถเป็นตัวช่วยเราก็ได้นะแต่ว่ามันต้องดูโฆษณาจะทุกคน ให้เราใครที่เล่นเกมเหมือนผมก็ ถามว่าเอา Robux จากตรงไหนคะพี่ กดที่ตรงสีเขียวๆนี่ตรงนี้นะครับรูป Robux นี่ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ536นะ โอเค โอเค150 รูบินเท่ากับ1 Robux นะครับทุกคนและถ้าใครตักแต่ให้เรากดที่จิกเพชรแลกกับ Robux นะครับนี่ตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะพาเราไปที่เว็บไซต์กดโอเคโอเคตรงนี้ก่อนนะครับโอเค ready นะครับ <laughs> ชอบพูดภาษาอังกฤษจัง มาเร็วๆมาเร็วๆ150 โรบินเท่ากับ1 Robux นะครับทุกคน แต่ว่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่เลยให้เราใช้ประมาณ700รูบินนะครับทุกคน750รูบิน นี่อัตราที่ผมบอก 150 Robux เท่ากับ 1 Robux ถ้าเกิดแต่ถ้าเราอยากได้ Robux 1 Robux เราก็ต้องใช้ประมาณ 750 ถ้าเราสมมติเราอยากได้ประมาณนี้ นี่เราก็ต้องใช้เยอะเลยนะ เพชรเป็นปีกว่าจะเสร็จนะทุกคน <laughs> โอเค แต่ตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะครับ อุ้ย ผมยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึง 750 Robux ผมอยากต้องการสอง ผมต้องการกี่ Robux ทำหน่อย ผมต้องการประมาณ 10 Robux ครับทุกคน แต่ว่า 1,500 โอ้โห เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้บ้า <laughs> ใครเลือกเกมมาผมก็กด play เลยนะครับ play เพื่อกดเล่น ปุ๊บ แล้วมันเล่นยังไงเนี่ยทุกคน อุ้ย อ๋อ นี่ไง โอ้ย ดูสิทุกคน นี่เลมอนก็ทา ทาหมด โอเคนะ เสร็จบริบูรณ์ โอเค โอ้โห โอเคนะ สำหรับคำนี้ก็ทุกคน ออก โอเค วันนี้มีคนก็ขอ กอดแป๊บแป๊บ โอ้ย โอ้ย ค้าง กลางไปกี่ชาติที่ ตั้ง กดออกสิ แล้วกลับมาเดี๋ยวทำไมเนี่ยคน โอ้ย โอเค ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มเติมบอกได้นะครับ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย